ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางของนักสำรวจดิจิทัล วันนี้เราจะพาทุกคนไปผจญภัยในโลกแห่งเทคโนโลยีโทรศัพท์เคลื่อนที่ หลักสูตรที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในโลกที่มองไม่เห็นครับ ภารกิจของคุณคือการเปิดเผยความลับเบื้องหลังทุกการเชื่อมต่อ โลกของเราขับเคลื่อนด้วยสัญญาณที่มองไม่เห็นตลอดเวลา เราจะไปเรียนรู้ร่วมกันตั้งแต่วิวัฒนาการของระบบโทรศัพท์ โครงสร้างเครือข่าย ภาษาของสัญญาณ ไปจนถึงพลังของบลูทูธและการบำรุงรักษาอุปกรณ์ครับ จุดเริ่มต้นการเดินทางของเราเริ่มที่อุโมงค์เวลาแห่งวิวัฒนาการครับ เราจะย้อนไปตั้งแต่ยุค 1G ที่เน้นการส่งสัญญาณเสียงแบบแอนะล็อก จนเข้าสู่ยุคดิจิทัลรุ่งอรุณ หรือ 2G ที่เริ่มมีการส่ง SMS และข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของเทคโนโลยี 3G 4G และ 5G ในปัจจุบันครับ เคยสงสัยไหมครับว่าข้อมูลเดินทางผ่านอากาศได้อย่างไร คำตอบคือการ modulation ครับ มันคือการแปลงข้อมูลดิจิทัลให้อยู่ในรูปของคลื่น เปรียบเสมือนการบรรจุข้อมูลลงในซองจดหมายคลื่นวิทยุ เพื่อส่งไปยังปลายทางนั่นเอง ยินดีต้อนรับสู่มหานครแห่งสัญญาณครับ ที่นี่เรามีสถานีฐานทำหน้าที่เป็นเสาหลักการเชื่อมต่อ คอยรับส่งสัญญาณเหมือนประภาคาร ที่นำทางข้อมูลเชื่อมต่อกัน เป็นถนนข้อมูลความเร็วสูงที่ครอบคลุมพื้นที่ทำให้เราสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลาครับ เคยสงสัยไหมครับว่าข้อมูลเดินทางผ่านอากาศได้อย่างไร คำตอบคือการ modulation ครับ มันคือการแปลงข้อมูลดิจิทัลให้อยู่ในรูปของคลื่น เปรียบเสมือนการบรรจุข้อมูลลงในซองจดหมายคลื่นวิทยุ เพื่อส่งไปยังปลายทางนั่นเอง ต่อมาคือ CDMA กุญแจสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสาร ระบบนี้จะมอบรหัสลับให้ผู้ใช้แต่ละคนทำให้คนจำนวนมากสามารถพูดคุยบนช่องสัญญาณเดียวกันได้พร้อมกัน โดยไม่รบกวนกัน ช่วยเพิ่มความจุให้กับเครือข่ายอย่างมหาศาลครับ ไม่ใช่ทุกการเชื่อมต่อที่ต้องเดินทางไกลครับ บลูทูธคือเวทมนต์ของการเชื่อมต่อระยะใกล้ ที่สร้างเครือข่ายส่วนตัวรอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อหูฟัง ส่งไฟล์ หรือใช้งานอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็ทำได้อย่างง่ายดายครับ ความเข้าใจที่แท้จริง เกิดจากการลงมือทำ ในห้องปฏิบัติการนี้ คุณจะได้ฝึกทักษะการเป็นผู้เชี่ยวชาญ ทั้งการตั้งค่าฟังก์ชันเชิงลึก และการใช้เครื่องมือพิเศษ เพื่อวัด ทดสอบ และบำรุงรักษา system ให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ สรุปทักษะที่คุณจะได้รับจากเราคือ การวัดความแรงสัญญาณ การทดสอบแบตเตอรี่ การวินิจฉัยปัญหาเบื้องต้น การตรวจสอบซอฟต์แวร์ และหลักการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน เพื่อยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์ให้ยาวนานขึ้น การเดินทางครั้งนี้สิ้นสุดลง แต่ความเชี่ยวชาญของคุณเพิ่งเริ่มต้นครับ ตอนนี้โลกที่มองไม่เห็นไม่มีความลับสำหรับคุณอีกต่อไป คุณพร้อมแล้วที่จะสร้าง ซ่อมแซม และพัฒนานวัตกรรมแห่งการเชื่อมต่อในโลกแห่งความเป็นจริง